สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ FC ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับณัฐ เพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะ ณัฐก็มารีวิวรถสวยๆให้ได้ชมกันนะคะสำหรับคันที่ณัฐจะมารีวิวให้ได้ชมกันวันนี้นะคะ ก็จะเป็นคันด้านหน้าณัฐนี้เลยนะคะ สวยหรูสไตล์ผู้บริหารนะคะ กับรถ Toyota Camry 2.5 HEV Premium Luxury นะคะ คันนี้เป็นรถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพป้ายแดง เป็นรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ เพราะว่าคันนี้เป็นรถปี 2021 จดทะเบียนปี 22 นะคะ เลขไมล์วิ่งอยู่เพียง 10 กิโลเท่านั้นเองนะคะ คันนี้นะคะยังไม่มีผู้ครอบครองที่ชัดเจนนะคะ เพราะว่าเป็นรถที่มาจากป้ายแดงเลยนะคะ ลูกค้ายังไม่ได้ลงวิ่งตามท้องถนนเลยนะคะ คันนี้ขึ้นรถเทรลเลอร์มาส่งเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะคะ ราคาอยู่เพียง 1,555,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ป้ายแดงนะอยู่ประมาณ 1,819,000 บาทนะคะ ถูกกว่าป้ายแดงเกือบ 300,000 เลยนะคะ ได้รถคันนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดด้วยนะคะ มีซันรูฟให้นะคะ คือฟังก์ชันถือว่าได้มาครบเลยนะคะ เป็นรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ วารันตีศูนย์ก็ยังเหลือๆอยู่นะคะ คันนี้เป็นตัวไฮบริดนะคะ ลูกค้า วารันตีศูนย์เหลือนะ เพราะว่าวารันตีศูนย์เขาให้ 3 ปี 150,000 กิโลนะคะ แล้วก็รับประกันในส่วนของตัวไฮบริด5 ปีนะคะ แบตเตอรี่ไฮบริดเขารับประกันให้ 10 ปีเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เบอร์โทรนัด 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ คันนี้นะคะสวยมากๆเลย เป็นรถสไตล์ผู้บริหารเลยนะคะ สวยหรูทันสมัยนะคะ เดี๋ยวณัฐพามาชมรายละเอียดของรถคันนี้กันเลยค่ะ คันนี้นะคะลูกค้าได้เป็นรถสีขาวพรีเมียมสวยๆของตัว Camry เขาเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนะคะได้เป็นป้ายนี้เลยนะ2ขอไข่ฮอนกฮูก4203 กรุงเทพมหานครนะคะ ในส่วนของโลโก้ด้านหน้านะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมเนาะแล้วก็ผสมด้วยสีฟ้านะคะ ก็สื่อความหมายถึงตัวไฮบริดนะคะ คันนี้นะคะรุ่นนี้เนาะเขาจะดีไซน์ในส่วนของกระจังหน้ากับกันชนหน้ามาให้ใหม่นะคะ สวยหรูเลยนะคะ ในส่วนของไฟหน้านะคะ ลูกค้าได้เป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับ โคมไฟนะคะ รมควันสีดำสวยๆเลยนะคะ ด้านล่างมีไฟตัดหมอกเซ็นเซอร์กันชนให้รอบคันเลยนะคะ คันนี้เป็นตัวท็อปสุดของ Camry เลยนะคะ ลูกค้าได้เซ็นเซอร์รอบคันแล้วก็กล้องนะคะ รอบคัน 360 องศากันไปเลยนะคะ สวยๆเลยคันนี้ รับรองว่าใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เป็นรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะคะ มาขายที่เพชรยนต์นะ ราคาถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 300,000 เลยนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะน็อต5รูโลโก้ตรงกลางนะคะ ยางนะคะเป็นยางปี 2021 นะคะ เป็นยางที่มาพร้อมกับตัวรถเลยนะ ช่วงล่างสภาพเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยขยับเขยื้อนของหัวน็อตเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถนะคะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ ใครได้คันนี้ไปนะ รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ สวยหรูหราแบบนี้นะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะ กระจกมองข้างนะคะ ฝาครอบกระจกเขาก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะคะ มาพร้อมกับ ตัวปรับไฟฟ้านะคะคันนี้ได้เป็นแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ สวยๆเลย มือจับประตูนะคะ ก็จะเป็นแบบโครเมียมนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะเขาก็เพิ่มระบบ Smart Keyless Entry มาให้นะคะ ตรงประตูหน้าทั้งสองฝั่งเลยนะคะ ตรงฝั่งประตูผู้โดยสารนะคะ เป็นตัว Smart Entry แล้วนะคะ ก็คือเป็นกุญแจรีโมทนะคะ สามารถแบบเอากุญแจมาวางใกล้ๆ แล้วก็ปลดล็อกรถได้เลยนะคะ กระจกนะคะ เดิมแท้จากโรงงานโลโก้ Toyota มีติดอยู่นะคะ สวยๆเลยคันนี้รับรองว่าไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ รถเดิมโครงสร้างเดิมไม่มีร่องรอยของการเฉี่ยวชน ไม่เคยวิ่งบนพื้นถนนเลยนะคะ เพราะว่าคันนี้ไมล์แค่ 10 กิโลเท่านั้นเองนะ ยังไม่เคยออกถนนใหญ่เลยนะคะ สวยๆกันไปเลยนะคะ ในส่วนของไฟท้ายนะคะ ก็ได้เป็นไฟท้ายแบบ LED เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์กันชนนะคะ ด้านหลัง 4 จุดเลยนะคะ ด้านล่างก็มีในส่วนของไฟทับทิมนะคะ ติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นตัว Camry นะคะ ตัวไฮบริดนะคะ ลูกค้าสวยๆเลยนะ มาพร้อมกับ กล้องด้านหลังนะคะ ติดตั้งมาให้จากโรงงานนะคะ สวยๆเลยนะคะ ไฟเบรกดวงที่ 3 ให้เห็นเด่นชัดกันเลยนะคะ ใครที่สนใจรถคันนี้นะคะ ห้ามพลาดเลยนะคะ ลูกค้าสวยมากๆเลยนะคะ วารันตีศูนย์ก็ยังอยู่นะคะ ออกได้ทุกอาชีพเครดิตดีฟรีดาวน์นะคะ ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะคะ ก็ออกรถได้เช่นกันนะคะ ไม่ต้องไปรอรถนานๆจากป้ายแดงนะคะ มาซื้อรถที่เรานะคะคันนี้นะใครสนใจก็เรื่องผ่านรับรถได้เลยนะคะ ลูกค้าในส่วนของ Eco Sticker ของป้ายแดงนะคะ ก็ยังมีติดอยู่นะคะ ก็คือเอกลักษณ์ของป้ายแดงเขาเลยนะคะ ตัวนี้นะ ถ้าใครที่แบบเคยไปดูรถป้ายแดงเขาจะมีในส่วนของรายละเอียดของรถติดให้นะคะ นี่ราคาป้ายแดงนะคะ 1,819,000 บาทนะคะ เพชรยนต์ไม่ขายนะคะ เพชรยนต์ขายอยู่ที่ 1,555,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าได้รถสวยๆ รถพรีเมียมแบบนี้ไปใช้งานกันเลยนะคะ คันนี้นะมีหลังคาซันรูฟนะคะ ไว้ขับไปเที่ยวตอนกลางคืนนอนดูดาวได้เลยนะ มีหลังคาซันรูฟมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะ ใครสนใจติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ เดี๋ยวณัฐจะพาไปชมรายละเอียดภายในของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับรายละเอียดภายในของรถคันนี้นะคะ สวยหรูหราหมาเห่าเลยนะคะ ภายในเขาตกแต่งเป็นโทนสีดำนะคะ มือจับประตูด้านในนะคะ จะออกสีเทาๆนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้4บานนะคะ มีในส่วนของปุ่มเซตระดับเบาะคนขับได้ด้วยนะคะ แล้วก็จะเป็นปุ่มควบคุมกระจกมองข้างนะคะ คันนี้นะคะลูกค้าจะได้เป็นกุญแจ keyless ปุ่มสตาร์ทมือแล้วนะคะ ถือว่าหรูหราทันสมัยเลยคันนี้คือแบบเป็นตัวพรีเมียมเลยนะคะ สวยๆเลยมีระบบกันออกนอกเลนให้ครบเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียงเปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะคะ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ มีระบบสั่งการด้วยเสียงคือแบบฟังก์ชันมาได้แบบครบๆเลยนะคะ สภาพพวงมาลัยเนี่ยไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานเลยนะคะ หน้าจอเรือนไมล์นะคะ สวยๆเลยนะ เดี๋ยวณัฐจะปิดประตูแล้วก็เปิดให้ดูใหม่นะคะ ว่าคันนี้เลขไมล์เท่าไหร่ อยู่หลัก10กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไมล์น้อยมากนะ อ่ะ นี่มาแล้วคันนี้ไมล์13 กิโลเท่านั้นเองนะคะ ลูกค้าไมล์แท้ไมล์เดิมนะ ตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้นะคะ เพราะว่าคันนี้เขาเป็นรถที่มาจากโชว์รูมป้ายแดงเลยนะคะ ไม่มีผู้ครอบครองที่เป็นตัวเป็นตนนะคะคันนี้น่าจะเป็นแบบประเภทแบบรถโชว์นะคะ ที่ออกงานตามบูธตาม เขาเรียกว่าตามอีเวนต์ต่างๆเนาะก็คือยังไม่มีผู้ครอบครองที่แท้จริงเลยนะคะ เป็นรถป้ายแดงเลยก็ว่าได้นะ ในส่วนของเครื่องเล่นเสียงนะคะ วิทยุ FM CD USB ได้เลยนะคะ รุ่นนี้นะคะจะได้เป็นหน้าจอทัชสกรีนนะคะ หน้าจอสัมผัสขนาด 8 นิ้วกันเลยนะคะ ขนาด 8 นิ้วนะ รองรับ Apple CarPlay Android Auto ได้ เชื่อมต่อบลูทูธรับสายวางสายโทรศัพท์ได้นะคะ แล้วก็คันนี้มีเนวี่ให้ด้วยนะคะ คือถือว่าได้ฟังก์ชันมาครบเลยนะแอร์ก็เป็นแอร์ออโต้นะคะแอร์ออโต้เกียร์ออโต้สวยๆเลยนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำให้นะคะ คือแบบระบบการใช้งานของเขานี่แบบโอ้โห คือแบบหรูหราทันสมัยมากเลยนะคะ มีแท่นชาร์จ iPhone ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบใช้โทรศัพท์ iPhone นะคะ สามารถวางชาร์จแบตได้ด้วยนะคะ ลูกค้า เบรกเขาเรียกว่าอะไรเบรกมืออ่ะคันนี้เขาจะเป็นแบบไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ เป็นเบรกมือแบบไฟฟ้านะคะ มีม่านบังหลัง ม่านกันแดดด้านหลังมีให้ครบเลยนะคะ กระจกมองหลังก็ได้เป็นแบบออโต้เรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ คือฟังก์ชันเขามาแบบหรูหราทันสมัยเลยนะคะ นัดก็แบบรีวิวให้แบบไม่ละเอียดเลยนะ เพราะว่าฟังก์ชันเขามาครบมากนัดก็ไม่ค่อยแม่นสเปครถเท่าไหร่แต่ว่าก็ขอรีวิวให้ลูกค้าได้ชมกันวันนี้นะคะ ในส่วนของเบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ ลูกค้าเบาะไฟฟ้า ปรับไฟฟ้าเลยนะคะ ลูกค้าดีไซน์เบาะมาอย่างสวยงาม อันนี้ไม่ใช่รอยปากกาจิ้มนะ คันนี้แคมรี่เขาเหมือนกับว่าเขาเรียกว่าอะไรเขามีแอร์เนาะแอร์ออกมาจากตัวเบาะให้ด้วยนะคะ ลมแอร์เป่าออกมาจากเบาะเนี่ยสามารถแบบควบคุมได้นะคะ เนี่ยเป็นพัดลมเนาะในเบาะนะคะ ควบคุมได้หมดเลย ไม่ใช่แค่คู่หน้านะ ด้านหลังนะคะเขาเป็นแบบมีพัดลมในเบาะให้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังเลยนะคะ ลูกค้าสวยๆนะ เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะคะ เบาะแน่นๆเต่งๆตึงๆเลยนะคะ เบาะเดิมโรงงานเลยนะคะ สวยๆใครได้คันนี้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะ หัวน็อตโซ่ประตูนะคะ สภาพเดิมๆสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีขยับเขยื้อนคันนี้ รถป้ายแดง เรื่องโครงสร้างไม่ต้องกังวลเลยนะคะ รับประกันให้เลยนะ สวยเดิมโรงงานเลยนะคะคันนี้นะ มาต่อกันที่ห้องผู้โดยสารด้านหลัง ห้องผู้โดยสารด้านหลังก็สวยหรูทันสมัยนะคะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้นะคะ แล้วก็แอร์ด้านหลังนะคะมีให้นะคะ แล้วก็ตรงเบาะตรงกลางดึงลงมานะคะ เป็นที่พักแขนที่วางแก้วน้ำได้นะคะ แล้วเขาก็จะมีในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอตรงนี้เป็นหน้าจอสัมผัสนะ สตาร์ทรถได้ สามารถปรับเบาะด้านหลังขึ้นลงได้นะคะ ลูกค้าเนี่ยได้ทั้งสองฝั่งเลย สามารถนี่ตรงเนี้ย จะเป็นม่านไฟฟ้าด้านหลังนะคะ ถ้าเขากดตรงนี้ม่านไฟฟ้าด้านหลังก็จะขึ้นมา คือแบบเป็นรถระดับพรีเมียมระดับผู้บริหารเลยนะคะ มีหลังคาซันรูฟให้นะคะ นี่หลังคาซันรูฟนะคะ สวยๆกันเลยลูกค้า ไว้นอนดูดาวกันได้เนาะ หรือว่าถ้าใครแบบไม่อยากดูเนาะก็สามารถเลื่อนปิดได้ง่าย ๆเลยนะคะ เปิดปิดได้ง่าย ๆนะคะ ตรงนี้แล้วก็กระจกเนี้ยเขาก็เปิดอีกทีหนึ่งได้เช่นกันนะคะ สวยๆ ใครสนใจห้ามพลาดหรูหราทันสมัยสไตล์ผู้บริหารแบบนี้ห้ามพลาดเลยนะคะ ผู้บริหารท่านไหนที่กำลังรับชมอยู่นะคะ ติดต่อหานัดได้เลยนะคะ ราคาถูกกว่าป้ายแดงอยู่ประมาณ 300,000 เลยนะคะ ใครสนใจห้ามพลาดนะ แล้วก็กระจกด้านข้างนะคะ เขาสามารถเปิดมา ดึงขึ้นดึงลงนะคะ เป็นที่บังแดดด้านบังสายตาด้านข้างได้ด้วยนะคะ คันนี้สวยพรีเมียมมากๆเลยนะ ใครสนใจห้ามพลาดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดด้านหลังกันบ้าง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังนะคะ ปุ่มเปิดของเขาเนี่ยจะอยู่ตรงด้านข้างนะคะ ตรงนี้นะ กดไปได้เลยนะคะ เปิดมาตึ้ง ห้องเก็บสัมภาระด้านหลังก็กว้างๆกันเลย บรรจุสัมภาระให้เยอะเลยนะคะ บรรจุได้เยอะเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของผ้ายางด้านหน้านะคะ ยังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะคะ แถมมาจากป้ายแดงยังไม่ได้แกะใช้งานนะคะ เขามีประตูโดเรมอนด้วยนะ เมื่อกี้ลืมให้ดูเนาะ สามารถเปิดเอื้อมมาหยิบของด้านหลังได้ด้วยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ เปิดมาด้านล่าง ตึงล้ออะไรอุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ บอดี้ด้านล่างนะคะ ไม่มีสนิมกัดกินเลยนะคะ โครงสร้างเดิมๆ เดิมแท้จากโรงงานเลยนะคะ ใครสนใจคันนี้นะ รับรองว่าได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เป็นรถแบบ ระดับผู้บริหารนะสวยอะ่ะ คันนี้สวยมากนะคะ เดิมแท้โรงงานทั้งคันเลยนะคะ ไมล์13 กิโลเท่านั้นเองนะ ไมล์หลัก 10 กิโลนะคะ คันนี้นะ ราคาถูกกว่าป้ายแดงประมาณ 300,000 เลยนะคะ ใครสนใจก็รีบติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เบอร์โทร 098 260 9587 ณัฐเพชรยนต์นะคะ จัดไฟแนนซ์ก็ได้นะคะ คันนี้นะอยู่ต่างจังหวัดนะคะ มีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงหน้าบ้านเลยนะคะ เดี๋ยวณัฐนะคะ จะพาไปชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์กันค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ก็ได้เป็นเชื้อเพลิงเบนซินนะคะ ขนาด 4 สูบ 2,500 ซีซีนะคะ 211 แรงม้านะ ภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ ใหม่มากนะคะ ห้องเครื่องยนต์สวยๆเลยนะคะ จุด mark แต้มสีจากโรงงานนะคะ มีให้เห็นเด่นชัดเลยนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มด้วยนะคะ ลูกค้าสามารถตรวจสอบประวัติที่มาที่ไปจากศูนย์บริการได้เลยนะคะ คันนี้เดิมๆจากโรงงานทั้งคันนะคะ เครื่องยนต์เดิมบอดี้เดิมโครงสร้างเดิมนะคะ สวยๆเลยนะคะ คือแบบ เป็นรถป้ายแดงเลยนะสำหรับคันนี้นะคะ ในส่วนของจุด เม็ดอาร์ตนะคะ ก็ให้เห็นเด่นชัดกลมๆเลยนะคะ หัวน็อตด้านในสีเดียวกับตัวรถไม่มีขยับเขยื้อนนะคะ หัวน็อตฝากระโปรง จุดเม็ดอาร์ตฝากระโปรงมีให้เห็นเด่นชัดนะคะฉงวนกันความร้อนนะคะยังอยู่นะคะ คือแบบสวยมากนะคะ คันนี้รับรองว่าใครได้ไปนะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะสำหรับใครที่สนใจคันนี้นะคะ Toyota Camry 2.5 HV Premium Luxury นะคะ รถปี 2021 นะคะ จดทะเบียนปี 22 ราคาอยู่ที่ 1,555,000 บาทเท่านั้นเองนะคะ ไมล์ 13 กิโลเท่านั้นเองนะ คันนี้นะคะเป็นรถมาจากโชว์รูมป้ายแดงเลยนะคะ ยังไม่มีผู้ครอบครองที่แท้จริงนะคะ คันนี้เขาเป็นเหมือนรถโชว์นะคะ ที่ออกตามงานอีเวนต์ตามบูธต่างๆนะคะ ลูกค้าไม่เคยได้ขับออกตามท้องถนนเลยนะ ใครสนใจรีบติดต่อเข้ามาได้เลยนะคะ เพราะว่าราคาถูกกว่าป้ายแดงอยู่ประมาณ 300,000 เลยนะคะ ใครสนใจก็ติดต่อหาณัฐได้เลยนะคะ เรื่องวารันตีศูนย์นะคะ ยังเหลือๆอยู่เลยนะคะ เพราะว่าวารันตีศูนย์เขาอยู่ที่ 3 ปี 150,000 โลนะคะ รับประกันตัวไฮบริดนะคะ 5 ปี แล้วก็แบตเตอรี่ไฮบริดนะคะ อยู่ที่ 10 ปีนะคะ ยังมีวารันตีศูนย์เหลืออยู่นะคะ ใครสนใจก็โทรหาณัฐได้เลยนะ เบอร์โทร 0982609587 ณัฐ เพชรยนต์นะคะ จะเข้ามาดูรถจริงได้เลยนะคะ บริษัทตั้งอยู่ที่ซอยเสรีไทย 68 แยก 1 นะคะ ก่อนจากกันไปในวันนี้นะคะ รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ณัฐด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในการอัปเดตคลิปรถนะคะ ให้ได้ชมกันในทุกๆวันเลยสำหรับวันนี้นะคะ ณัฐต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ